เลยอ่ะ
คิว
ขา
เดี๋ยวพ่อมีเรื่อง
คิดถึงคิว
วัน
คุยกับ
มากๆ
นี้ย้าย
คิว
เลยอ่ะ
ย้ายโทรศัพท์ไหมคุณพ่อ
คือเดี๋ยวถามอีกนิดนึง
พ่ออย่าพูดกับคิวแรงสิพูดกับคิวเบาๆ
นี่พูดยังไงนะเดี๋ยวถามอีกนิดนึงพูดเบาแล้ว
เออต้องพูดกับเขาละมุนละมุนนะ
คิวอย่างนี้สมมติ สมมติ
อุ้ยลืมดู
เบอร์ใหม่พ่อจะไม่ได้ทำบุญนะเดี๋ยว
เขาเป็นลุงคิวนะพ่อ
เดี๋ยวพ่อจะทำบุญเบอร์ใหม่ก่อน แล้วเดี๋ยวฟังดิเบอร์สุขภาพอย่ามาไอ้นั่นนี่เรื่อง
ฮะ
โอเค
จริง
โอเค
ไอ้เรื่องนี้อย่าลบหลู่
ไม่ปกติเขาไม่ได้ทำอ๋อแต่ใช่เปลี่ยนเบอร์มงคลต้องกินมังสามวัน
เบอร์เนี่ยเราซื้อ เบอร์นี่เป็นซื้อเบอร์เกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับเงินทองเกี่ยวกับอะไรมาเอามานะอันนี้ก็ใช่
ทำบุญ เข้าใจแต่มันต้องทำจริงนะ
เบอร์โดนหลอกซื้อมาหรือเปล่าไอคิวเช็คดิ
จริงหนูก็ทำหนูดู
ไอคิวมันเช็คเป็น
หนูดูเบอร์มงคลเป็นนะพ่อ
อ่ะมาเอาเลย
เอาให้มันเช็คก่อน
ศูนย์แปดสี่
ค่ะ
พ่ออย่าเพิ่งหนูเปิดไลฟ์เขียนเอา
คืออย่างนี้สมมุติว่าอันนี้เราไม่ทำอะไรเลย
อือฮึเราใช้เบอร์ใหม่เป็นเครื่องใหม่
เบอร์ใหม่ใส่เครื่องใหม่แล้วเพียงแต่เราก็โหลดไอ้พวก Google
ได้
อะไรต่ออะไรมันจะได้ไม่วุ่นวายถูกไหมแต่เครื่องที่ตอนนี้รับสายยากมาก
ก็ง่ายกว่า แต่มันค้างเออแล้วมันพ่อก็จะใช้เครื่องนั้นเป็นเครื่องรองอะสิ
ใช้สองเครื่องเลย
อันนี้จะขายเหรอ
จบพี่จุ๋มสวัสดีค่ะ
มันเกี่ยวกับอะไรไหมที่พ่อเปิดทิ้งอะไรไว้ที่มันรับสายยากมากตอนเนี้ย
ใช่จ้ะลืมหยิบลงมา
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะต้องต้องอัปโหลดต้องโหลดใหม่ไหม
หนูก็สิบสามนะก็ยังใช้งานได้อยู่แต่แค่แบตเสื่อม อ๋อ
พี่จุ๋มพรุ่งนี้ชุดเรียบๆหนึ่งชุดไปงาน
ดิ
สูตรละกัน
คิดว่าดีไหม จะได้ไม่ต้องไปธนาคารไปอะไรเลยเอาเบอร์ใหม่ใช้เครื่องใหม่
ก็ดี ใช่ถ้าพ่อแบบว่า
ไฟเบอร์ชื่อโซริสค่ะตะกร้ามันหายอะคุณกิ๊บเก๋เดี๋ยวหนูจัดการให้แต่วันนี้เดี๋ยวจะหาเอามาขายด้วย
เพียงแต่เราก็ใส่ ใส่เฟซไป Google ไปอะไรเงี้ย
พ่อใช้น้อยมากนะเครื่องสองร้อยห้าหกจิกใช้ไปแค่ไม่กี่จิก
อืม
สวัสดีค่ะ แล้วมันค้างอะไรอ่ะ
พี่เก่งสวัสดีค่ะ
รับไม่ค่อยได้เวลาคนโทรเข้ามา
เมื่อคืนทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะคะ
อ่าหนูลองหนูลอง reset ให้
ก็พี่แค่แบบเป็นคนดีหลบให้รถไปก่อนพอหลบปุ๊บ
คิวคิดว่าเป็นไงเราจะได้ไม่ต้องไปสับ
ก็ดี ใช่ถ้าพ่อแบบขี้เกียจไปธนาคารธนาคาร
อืมแล้วไอ้นั่นก็เราก็ใช้คู่กันไป
เจ๊
แล้วก็เมมเมมไอ้พวกบางบางชื่อที่สำคัญ
ม้วนผมยี่ห้ออะไรคะเรียกว่าน้องแก้มบุ๋ม
แต่
มากมัน
ก่อนแล้วจะบอก
แต่ถ้าพ่ออยากให้มันเร็วก็
เจ๊อะไรไม่เรียกไม่เอาเรียกน้องแก้มบุ๋ม
ก็ต้องเอาสิบห้าโปรใส่
เพราะเดี๋ยวมันก็มันก็ต้องเปลี่ยน
เดี๋ยวนี้
ก็ต้องเอาเอาก็ต้องเอามาให้หมดก่อนเอาเอาเบอร์มาก่อนไหม
เครื่องมันเก่า
ไหน
หรือ
เอา
โอ้
หรือว่าทำได้
เบอร์มาก่อน
แต่
เลย
พ่อ
ทำได้เลย
น้อง
อ๋อ
ถ้าทำได้เลยแล้วแบงก์กรุงเทพอย่างเดียวที่ที่ไม่ได้
แก้ม น้องแก้มบุ๋มคะ
ใช่
เร็ว
พ่อแค่ไป
ก็ต้องไปแบงก์กรุงเทพ
ฉันก็
แป๊บเดียวเองไปแบงก์กรุงเทพอะ
อ๋อ
ไม่แล้วไอ้นี่แป๊บเดียวไหมถ้าย้าย
เร็วเร็ว
แป๊บเดียวเพราะพ่อข้อมูลน้อยเนี่ย
เหรอ
ไม่เหมือนของแม่แม่เอาข้อมูลเยอะมาก
มันเรียกเจ๊อะไรน้องแก้ม
เปลี่ยนได้เลย
จะเอามา
น้องแก้มบุ๋มคะ
เห็นไหมเปลี่ยนเลย
เออ เครื่องม้วนผม ซี บี ค่ะซึ่งเขาไม่ได้เข้า
เรียบร้อยแล้วนะคะส่งให้พ่อเรียบร้อย
นึกออกปะ
ของน้องชมพู
พร้อมส่งพ่อเห็นยัง
เนี่ย
อยู่ในไลน์กลุ่ม
แกะโคคนในไลฟ์เร็ว
หืม
น่ารักมากคืออยากได้เลย
หรอ
ใช่คืออยากได้เลย คืออยากได้เลย
เรียบร้อยจ้ะ
มันไม่รู้จะฟังใครวะ
น่ารักหลาย
มูนมู
เอาของพ่อก่อน
พี่บอลอยู่ไหมเนี่ย
พี่บอลไปรับโมเดลมั้ง
กลับมาแล้วปะ
ยังมั้งกลับแล้ว
อันนี้ครับพ่องานเราเสร็จแล้วเราส่ง
อ่ะเร็วสิเจเจ
โอเค
เดี๋ยวดิคิว
ตามนี้แล้วกัน
อ่ะ story ส่งมอบให้ชมพู
อืม
อันนี้เสร็จแล้ว
ก่อน
โอ้โห
ผม
ผมก็ยังไม่เสร็จอะไรก็ยังไม่นั่นก็ยังจะอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ผมยังไม่รู้ผมผมยังไม่รู้เรื่องเลย
ไม่เป็นไรแค่บอก
ก็อยากให้ดูมันน่ารักอ่ะ
นี่ไงบ้านไม่เงียบแล้วพอใจกันยัง
ส่งรูปให้พ่อแล้ว
เออบ้านไม่เงียบแล้วตอนเนี้ย เมื่อกี้คือแบบ
ฉันก็ม้วนผมยังไม่เสร็จก็ยังจะให้
แต่น้องรู้เรื่องงานแล้วป่ะ
ไม่รู้
อ๋อโอเค
ทำนู่นทำนี่
เพิ่งกำลังจะบอกคิวก็เข้ามาพอดี
อ๋อโอเค
ลุงคิวอะไรของเขาวะ
น่ารักไหม
วันพรุ่งนี้ก็วันพระเขาไปสวดใช่ไหม
ป้าอะไรชีวิตมีหลานอยู่แค่สามคนเนาะเลิกป้าก่อน
ทีแรกว่าจะไปวันนี้พ่อพ่อไปล้ม
ไม่มีวาสนาได้พีชฉันได้
ดีนะพี่บอลอุ้มอ่ะ
ลงที่ไหนคะ
พีช
อ๋อแกก็ได้พีทปลอมค่ะฉันได้พีทจริงๆค่ะ
บ้านไปดูเดินดูกระเบื้องใช่ไหมมันมี step ใช่ไหมพ่อก็เดินเฉยเลย step step พ่อข้ามไปเลยข้ามไปแล้วก็ล้มดิล้มดิ
คิวอย่ามาจับเนื้อต้องตัวได้ ไหมเดี๋ยวมันรู้สึกนะ
หา
พี่บอลโดดล็อกเขาไว้ไม่งั้นร่วงไปอยู่ข้างล่าง
จะอ้วก
โอ้แล้วพ่อเป็นอะไรเยอะป่ะ
เจ็บหน่อย
แล้วเข่าลงอะไร
คือจะอ้วก
เจ็บเข่าดิ
เข่าลงป่ะ
มันไม่ลงแต่เข่ามันสะบัดออกไปเงี้ย ตกลง เราจะต้องให้เขาทำเลยเขาจะทำให้เรา
เป็นยังไงบ้างคะเรื่องราวเล่าให้หนูฟังหน่อย
เรียบร้อยค่ะให้เล่าเลยไหมคะ
นะ
เล่าค่ะ
เก่ง
ครับอ่ะครับพ่อ
คิวเขาจะทำให้พ่อไหม
มาเลยมาค่ะทำเลยไหน ไอโฟนมาอยู่ไหนคะ
เดี๋ยวออกไปข้างนอกเดี๋ยวกลับมาทำไหม
อ่ะโอ
เห็นไหม
แป๊บ
เคได้
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เดียว เอางั้นก็ทำเลยหนูกลัวมันทำแล้วคือเครื่องกลางไม่ใช่อะไรพ่อจะไม่มีโทรศัพท์ใช้
นานแค่ไหน
ก็น่าจะแป๊บเดียวเพราะว่า
ไปร้านพี่เปิ้ลน่ะ
เพราะว่าอะไรนะของพ่อแค่ไม่ใช้ไปไม่กี่จิกเองอะ
เอางั้นก็ทำอย่างเสร็จแล้วนึกออกปะล่ะ
อ๋อแต่ก็น่าจะนานแหละ ขอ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 อัปเดตให้เป็นเวอร์ชันเท่ากันก่อนเอาเอาเครื่องใหม่มาด้วยค่ะ
เออ
อัปเดตเวอร์แอปอัปเดตเวอร์ชันรอ
หนึ่งปีต้องจ่ายสองงวดค่ะเป็นงวดต้นปีต้นปีของต้นปีก็จะสิ้นสุดภายในสามสิบกรกฎาคมนี้ของปลายปี
โทรมาไม่รู้จักเวลาเวลา แล้วสรุปเป็นญาติ
ฮัลโหลจ้าพี่นี
ขอโทษค่ะ
อยู่จ้าพี่นีเข้าไปจัดการได้เลยจ้าสวัสดีจ้า
กราบประทานอภัยเจ้าค่ะ
แบบชาร์จได้
ยังไงนะ
ฮะอันนี้จะจ่ายเป็นสองงวด
สวยอ่ะ
งวดของงวดต้นปีจะสิ้นสุดภายในสามสิบเอ็ดมกราแล้วงวดกลางปีก็
เนี่ยเดี๋ยวเราพี่
อ่า
จะ ภายในวันที่
แล้วพี่บุ๋มซื้อเคสอะไรให้
แล้วเดี๋ยวเขาจะส่งมาอีกรอบ
สามสิบเอ็ด ไม่เขาส่งมาให้เลยสองใบทีเดียว
ตรงเนี้ยใช่ไหม
เราจ่ายทีเดียวได้สองห้อง
เนี่ย
เอ้ยจ่ายทีเดียวได้สองบิล
อันนี้มัน
ก็กลายเป็นยอดไหน
ต่อห้อง
มันหยิบสบายไง
เราต้องบวกเอง เดี๋ยวบวกให้ก็เป็น
ก็สกาที่ไหนอะ
งวดหนึ่งงวดสอง
อันนี้ซอฟต์แวร์อะไร
ก็ตกประมาณอยู่ที่ห้องละ
สามหมื่นกว่าบาท
อืม
ยังไงต่อ
สองหมื่นกว่า
อืมสองหมื่นกว่าบาท
ขอดูซอฟต์แวร์
ก็สามหมื่นไงเพราะห้องนึงใหญ่กว่า
อืม
เนี่ยเก็บค่าเช่าหญิงสามหมื่นเก้าต่อเดือนต่อปีจ่ายค่าส่วนกลางไปแล้วสามเอ้ยสามได้ของหญิงสามหมื่นหกต่อ
อ่ะ
สิบเจ็ดจุด
ปีจ่ายค่าส่วนกลางไปแล้วสามหมื่นหก
สิบเจ็ดจุดสอง
นั่งเลยนั่งเลย
แล้วก็
เกินด้วยปะเนี่ยไหนดูดิพี่เก่งลองบวกดิห้องใหญ่อะ
อืม
หญิงมันไม่ได้หรอกนะ ถ้าสมมติว่า ให้หญิงเช่าสามหมื่นหกต่อปีแล้วฉันจ่ายสามหมื่นเก้าอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้แต่ถ้าเกิดสามหมื่นหกเท่าทุนก็โอเคไม่ติด ค่าเสื่อมไม่คิด
แต่มันสองห้องไม่เหรอ
ต่อห้อง
สามห้องต่อห้อง
ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่สามหมื่นมั้งหรือสองหมื่นไม่รู้
เก่งผมพ่อเนี่ยยิ่งสระมันยิ่งสวยสี
สว่างใช่ไหมพ่อ
อืมถ้าไม่สระมันจะออกมืดๆหน่อย คิวหัวเราะใหญ่
สิบสองอะไรนะเมื่อกี้
อ๋อ ถ้าเป็นแผ่นที่สองจะเป็นยอดรวมลูกสองหมื่นสาม
สองจุดสองจุดหนึ่ง
อ๋อโอเค
โอเค
เอาพอได้ค่าเสื่อมนิดหน่อย
แล้ว อ่าแล้วก็เออวิธีชำระหนี้มีสองแบบสองทางค่ะ
สิบเจ็ดจุดสองจุดหนึ่ง
ทางแรกคือ เรารวมถ้าเราจ่ายเราจ่ายสองยอดใช่ไหมคะรวม
สวยว่ะคิวมันต้องตกหลุมรักแน่เลยวันเนี้ย
รวมยอดไป
สวยหวานเซ็กซี่เบาๆ
เหนื่อยว่ะ
อย่าให้เห็นว่ามาแอบจับเนื้อจับตัวนะ
นั่งกันนะ
เอาเป็นไรอ่ะพี่เก่ง
เออถ้าสมมติเราจ่ายเสร็จปุ๊บช่องทางการชำระไม่มีไลน์ต้องส่ง
พี่เก่งคะเดี๋ยวของ TikTok หนูก็ปิวสว่อนหรอก
อ๋อ
เอาพูดปะ
ส่งทางนี้ E
อือฮึ เมล
หรือหรืออันที่สองง่ายๆก็คือเจ้าของห้องโหลดแอปนี้ค่ะ แล้วก็ชำระต้องใส่
เดี๋ยวนี้ใส่ชั่วคราวก่อนเลย
เลขบัตรประชาชนแล้วก็ชำระตามเลขห้องได้เลย
ไหนเป็นวิธีไหนขออีกทีนะ
วิธีนี้คือมันชื่อแอปอันนี้
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวทำจ่ายเสร็จแล้วค่อยคิดกันอีกทีนึง
อืมหรือจ่ายในอันนี้เลยก็ได้
เขาให้เราสิ้นเดือนเนาะ
สิ้นเดือนสิ้นเดือนนี้
ประวิงประวิงเวลาไว้ดีกว่า
แล้วเราก็ลืม
จ่ายสุดวันสุดท้าย
แล้วเราก็ลืม
แต่ไอ้นี่มันจะเร็วกว่าใช่ไหม
หรือจ่ายวันสุดท้ายชด
แล้วเราก็ลืมก็จะโดนค่าปรับ
แค่ไปแบงก์อย่างเดียวเนาะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปตามที่หญิงเอง
ใช่
อันนี้จ่ายวันสุดท้ายเนาะสามสิบเอ็ดมกรา
สามสิบเอ็ดมกราเดี๋ยวเรายื้อยื้อหนี้ก่อน
ดี
แล้วยังเล่าไม่จบเลย
ค่ะ
หลบรถอะไร
เออในหมู่บ้านมันเป็นเหลือทางเดียวแล้วกลางคืนปุ๊บข้างหน้ามีรถมาไม่มีที่หลบแล้วตรงข้างซ้ายเก่งมันมีรถเก๋งอยู่แล้วมีช่องเล็กๆเก่งก็เลยหลบซ้าย
สิบเจ็ดจุดสองจุดหนึ่ง
หลบซ้ายเพื่อจะให้รถเขาออก
อืม
ออกหมู่บ้านพอเก่งบิบิดหลบหลบปุ๊บรถมันก็สะเทือนเนี่ย
อืม โดนเลย
เก่งก็ตกใจหนีไปเลย แล้วตั้งสติได้ก็เลย
เอ้า